ก็มีกระแส อ่าดราม่านะครับ มีการคอมเมนต์ มีการทักท้วงว่า ทำไมอาตมาถึงทำนำ้มนต์นะครับ ก็ เพราะว่า อ่าเป็นการยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นการ คล้ายๆว่าแบบเป็นการสร้างขวัญและ แรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ เป็นทุกข์อะไรอย่างนี้สำหรับนำ้มนต์อาตมาก็ แจกฟรีอะไรอย่างนี้ หรือแนะนำวิธีการทำอะไรก็เป็นความรู้เป็นวิทยาทานนะครับ เป็นการ คือการให้ประโยชน์ หลายๆอย่างนะครับ อ่าแต่ดราม่าที่ว่าคือเขาจะมองว่าขลังหรือไม่ขลังศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่จิตนะครับ ถ้าจิตคิดดีทำดีนะครับ นำ้มนต์ย่อม อ่าเกิดประสิทธิผลแน่นอน คล้ายๆว่ามันก็จะเป็นในด้านความเมตตาอะไรอย่างนี้ เป็นเสน่ห์อะไรอย่างนี้ เป็นลักษณะที่ทำมาค้าขึ้นอะไรอย่างนี้เฉยๆนะครับ ก็ฝากให้ความรู้เป็นวิทยาทานว่า ตั้งใจทำจริงๆ ไม่ได้ทำเล่นๆนะครับทำออกจากใจนี่แหละ ออกจากใจนะครับ เป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้คนเฉยๆ โอเคนะ เอวัง